ไปข่าวลือกันบ้างว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Galaxy Note 8 เนี่ยก็น่าจะนับถอยหลังแล้วว่าจะ
ใกล้มา
ไอ้
มาเร็วๆ
แล้วนะ
ยา
นี้นะ
ใกล้แล้วนะ
แปด
มีข่าวลือล่าสุดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
มีข่าวลือมีการทดสอบว่า Galaxy S8 Galaxy Note
โน้ตแปด
ฮะ
8 น่าจะใช้ซอฟต์แวร์ตอนนี้ที่สอบอยู่คือ 7.1.1 เป็น
ครับ
อืม
Android Nougat นะฮะเวอร์ชัน 7.1.1 นะ
ฮะ
แสดงว่าเวอร์ชันใหม่กว่านี้ยังไม่มี แปลว่า
ฮะ
Google ก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ
เออ
นะครับผมนะฮะขณะที่กล้องเนี่ยเขาบอกว่าน่าคงหรือคือว่าน่าจะเป็นมากคือกล้องคู่ ด้านหลัง
นี่
ต้องคู่
นะครับ
ต้องคู่เลย
13 ล้านพิกเซล กล้องคู่
ฮะ
13 ล้านพิกเซล
ครับ
นะครับผม
13 ทั้งคู่เลยฮะ
13 ทั้งคู่เลย
เอ้ยแปลกมากอ่ะ
นะครับผม
แล้วจะเป็นสไตล์ไหน
มาแนวไหนเนี่ย
เออ
นั่นดิฮะ
โอ
นะครับแล้วก็น่าจะมีฟีเจอร์ต่างๆ
้
เช่นกันน้ำได้อะไรต่างๆนะฮะ
โอ้กันน้ำได้
ฮะ
อื่นๆจะมีอย่างนี้ไหมก็มีข่าวลืออย่างที่บอกว่าจะใช้ CPU Snapdragon 836
นี่ตัว
โอ้
คือเพิ่มมาอีกหนึ่งเลขนะเพราะอย่างปีก่อนก็จะมี
แรง ครับ
820 แล้วมา 821 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวลือล่าสุดจะจริงแค่ไหนหน้าตาจะเป็นแบบในภาพไหม
ครับผม รอดู
ก็ต้องรอดู
ยังไม่มีใครรู้ นะครับผมนะฮะต้องรอดูนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ที่แน่ๆก็ สวยฮะ
เอ๊ะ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 
เดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งพูดเองว่า
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้
ดิ
เกิดอะไรขึ้น
แต่คุณพีรพลที่อยู่ดีแท็เขารู้
เอ๊ะ ผมพูดอะไรไปฮะ
ฮะ
อันนี้ปีเตอร์กวงไง
ไม่
อ๋อ
ผมพูดว่าสวยไง
อ๋อสวยสวย
อ๋อ
มันสวย
แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
มันก็สวยแหละยังไงออกมามันต้องสวยอยู่แล้วไม่สวยได้ไง
ยอมใจจริงๆคนนี้
นะครับ